ค่ะสำหรับวงรีนะคะ ก็ มีความคล้ายคลึงกับวงกลมบ้างนะคะ ในเรื่องของสมการนะคะ ก็ขอพูดเรื่องสมการเลยก็แล้วกันนะคะ วงรีเนี่ยนะคะ ก็จะมีแพทเทิร์นสมการเป็น x ลบ h กำลังสองเหมือนกันกับวงกลมนะคะ แล้วก็บวกกับ y ลบ k กำลังสอง เหมือนกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ต่างไปก็คือมีตัวส่วนด้วยนะคะ ตัวส่วนเป็น a กำลังสองกับอีกอันหนึ่งเป็น b กำลังสองค่ะ และขวามือของเครื่องหมายเท่ากับเนี่ย ถ้าของวงกลมมันจะเป็นรัศมีกำลังสองใช่ไหมคะ แต่ของวงรีจะต้องเท่ากับ1เท่านั้น นะคะ แล้วมี2แบบนะคะ ต่างกันยังไงคะ2แบบนี้ อันหนึ่ง จะเห็นว่า x ลบ h อยู่ข้างหน้าเหมือนกันแหละ y ลบ k ก็ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ สิ่งที่ต่างก็คือ a กำลังสอง อยู่ใต้ x นะคะ เป็นตัวหารของ x แต่ อีกอันนึงขวามือนี้นะคะ ตัวที่เป็นตัวหารของ x กำลังสองเนี่ย เป็น b กำลังสองค่ะ นะคะ แล้วมันจะแสดงความหมายว่ายังไงบ้างนะคะ a กับ b เขาสลับกันนะคะ a อันแรกจะอยู่ใต้ x b อันนี้จะอยู่ใต้ y แต่พออันนี้สลับกันเลยค่ะ a มาอยู่ใต้ y แล้วค่ะ แล้ว b ไปอยู่ใต้ x นะคะ a เนี่ยจะเป็นค่าที่มากกว่า b นะคะ ถ้าเราเห็นตัวไหนที่มาก ตัวนั้นเป็น a นะคะ เราก็เลยจะได้รู้ว่าแล้ว e อยู่ใต้ใครก็ดูที่ตัวที่มากกว่า นึกออกไหมคะ e จะต้องมากกว่า b นะคะ ตัวไหนที่เป็นตัวส่วนแล้วยกกำลัง แล้ว มีค่ามากกว่าอีกตัว ตัวนั้นจะเป็น e ค่ะ นะคะ ทีนี้ a อยู่ใต้ x a อยู่ใต้ y ทำให้เกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ดูรูปเลย อันนี้คือตัว a หรือตัวมากเนี่ย อยู่ใต้วงเล็บของ x ลบ h กำลังสอง นะคะ วงรีก็จะเป็นวงรีแนวนอนค่ะ นอนไปตามอะไรเอ่ย ตามแกน x ไงคะ อยู่ใต้ ตัวมากหรือตัว a อยู่ใต้ x ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นวงรีตามแนวแกน x นะคะ ส่วนอันนี้ตัวมากหรือตัว a อยู่ใต้ y ใช่ไหมคะ วงรีก็จะเป็นวงรีตามแนวแกน y ก็คือวงรีแนวตั้ง แกน y ก็คือแกนแนวตั้งถูกไหมคะ ตัวมากอยู่ใต้ใครวงรีไปตามอันนั้น นะคะถ้าอันนี้อยู่ใต้ x ก็เป็นวงรีแนวนอนแบบนี้ เนาะโอเค วงรีมีจุดศูนย์กลางเหมือนวงกลมไหมมีนะคะก็คือ HK นี่แหละค่ะ HK ที่อยู่ใน x ลบ h กับ y ลบ k ก็จะเป็นจุด ศูนย์กลางวงรีค่ะอย่างอันนี้จุดตรงกลางเลยนะคะพิกัดก็เป็น HK เนาะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ HK นะคะเหมือนเดิมนะคะ h อยู่กับ x k อยู่กับ y นะคะ x ลบ h y ลบ k หลังจากนั้น AB โชว์อะไรนะคะ A เป็นตัวมากกว่า B ใช่ไหมคะ AB โชว์อะไร AB โชว์ระยะห่าง จากจุดศูนย์กลางค่ะ ไปยังจุด2ชนิดนะคะถ้าจุดศูนย์กลางไปยังจุดตรงนี้เขาเรียกว่าจุดยอดวงรี นะคะคือจุดที่ทำให้วงรีมันออกจากแนวจะแหลมแหลมมาลีเลียนะคะจุดที่อยู่ปลายตรงนี้นะคะเรียกว่าจุดยอดค่ะ นี่เรียกว่าจุดยอดของวงรี จุดยอดนะคะวงรีก็เลยมีจุดยอด2จุด นะคะส่วนตรงกลางเลยเรียกว่าจุดศูนย์กลาง นะคะนี่ก็จุดยอดค่ะนี่อันนี้สำหรับวงรีแนวตั้งนะคะนี่ก็เป็นจุดยอดนะคะมี2อันเหมือนกันนี่จุดยอดค่ะ นะคะตรงกลางก็จุดศูนย์กลาง นะคะจุดยอดห่างจากจุดศูนย์กลางไปเท่าไหร่คะ e หน่วยนั่นเองนะคะนี่นะคะ e เอามาใช้ตรงนี้ เนาะจากจุดศูนย์กลางเป็นจุดยอดขยับไป e หน่วย ถ้าเป็นวงรีแนวนอนก็ขยับไปในทางซ้ายกับทางขวาของจุดศูนย์กลางนะคะ e หน่วย e หน่วยไปอันนี้ก็ e ด้านซ้ายก็ e ด้านขวาก็ e นะคะถ้าเป็นวงรีแนวตั้ง ขยับขึ้นไปก็ e ขยับลงล่างก็ e ก็จะได้พิกัดจุดยอด นะคะต่อไปค่า b ค่ะ ค่า b ที่เป็น ใต้ x ลบ h y ลบ k นะคะค่า a เยอะค่า b จะเป็นตัวที่น้อยลงเนาะ ตัวที่น้อยลงโชว์อะไรนะคะเขาเรียกว่า เดี๋ยวต้องขออนุญาตพูดถึงชื่อแกนก่อนนะคะแกนที่ลากจากจุดยอดไปยังจุดยอดอีกด้านหนึ่ง นะคะแกนนี้เรียกว่าแกนอีก เหมือนพระเอกเลยค่ะ แกนอีกค่ะนะคะส่วนอันนี้แกนอีกก็จะเป็นแนวตั้งถูกไหมคะ เพราะว่ามันเป็นวงรีแนวตั้งเนาะอันนี้ก็แกนอีก นะรู้จักแล้วนะคะดังนั้นแกนอีกเนี่ยมันจะเกิดจาก จุดยอดมาจุดยอดซึ่งยาวเท่าไหร่คะ ระยะตรงนี้มัน A แล้วระยะตรงนี้อีก A หนึ่งถูกไหมคะ ดังนั้นแกนเอกจะยาว 2e ค่ะ แกนเอกยาว 2e หน่วยเนาะ ต่อไปอีกอันหนึ่งที่ตัว b ที่ค้างไว้ตะกี้นะคะ มีแกนเอกก็ต้องมีแกนอะไรคะ แกนโทค่ะ แกนโทคือแกนนี้ค่ะ ตะกี้แกนเอกคือยาวๆนี้เนาะ จะเห็นว่าแกนโทกับแกนเอกตัดกันที่จุดศูนย์กลาง นะคะ ตัดแล้วก็ตั้งฉากด้วยเนาะ ที่จุดศูนย์กลางค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้แกนเอก แกนโทก็จะเป็นอันนี้ค่ะ ผ่านจุดศูนย์กลางค่ะ ตัวนี้นะคะ คือแกนโท นะคะ ส่วนถ้าเป็นวงรีแนวนอน นะคะ ตรงนี้ก็คือแกนโทค่ะ เห็นเนาะ แกนโทยาวเท่าไหร่ 2b ค่ะ นะคะตะกี้แกนเอกยาวไปด้านจากจุดศูนย์กลางไปด้านละ a ด้านละ a แกนโทก็ขึ้นบนลงล่าง ถ้าเป็นวงรีแนวนอนนะคะ ก็เป็น b หน่วย เห็นไหมคะ ลงล่าง b หน่วย ดังนั้น A กับ B สำคัญ เพราะว่ามันจะโชว์ว่าวงรีมีขนาดใหญ่เล็กยังไง แบบเรียวๆ หรือว่าอ้วนๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้า A เยอะมันก็อาจจะเรียวๆ ยาวๆหน่อย เนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัว B เนาะ แกนโทค่ะ ถ้าเป็นวงรีแนวตั้ง แกนโทก็จะเป็นแบบนี้เนาะ มีก็ไปด้านละ B หน่วยแบบนี้นะคะ มีก็เหมือนกัน B หน่วย เนาะ จุดตรงนี้ก็เลยเรียกว่าจุดปลายแกนโทค่ะ นี่คือจุดปลายแกนโทนะคะ นี่กับนี่ก็เหมือนกัน แกนโทยาวกี่หน่วยนะคะ ยาว 2อะไรคะ 2b เนาะ แกนโทยาว 2b หน่วย แกนเอกยาว 2อะไรนะคะ 2e นะคะ โอเค เห็น A เห็น B แล้วเนาะ มี C ไหมมีนะคะ C คืออะไรนะคะ ต้องมารู้จักจุดจุดหนึ่งก่อน จุดนั้น ไม่ได้อยู่ที่เส้นรอบวงของวงรีนะคะ เป็นจุดที่อยู่ภายในวงรี เราเรียกว่า อันนี้วงรีเนาะ เราเรียกว่าจุดภายในตรงนี้ว่าจุด ว่าโฟกัสค่ะ โฟกัสของวงรี ซึ่งมี2ที่นะคะ มี2ที่อยู่ระหว่างจุดศูนย์กลางนะคะ จุดศูนย์กลางวงรีก็อยู่ ขั้นระหว่างโฟกัสเนาะ อันนี้เรียกว่าโฟกัส มี2จุดนะคะ โฟกัสมีระยะห่างจากจุด ศูนย์กลางไปกี่หน่วย C หน่วยนะคะ นี่ อันนี้ศูนย์กลางเนาะ อันนี้โฟกัสใช้ตัว F นะคะ ขยับไป C หน่วยค่ะ ด้านละ C ด้านละ C ก็จะได้โฟกัสนะคะ อาจจะชื่อโฟกัส1โฟกัส2อะไรเงี้ย ว่าไปเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ศูนย์กลาง ขยับขึ้นไป นะคะหาขยับไปทางจุดยอดนะคะ ขยับโฟกัสจะอยู่บนแกน E นะคะจะอยู่บนแกน E อันนี้อาจจะเป็นโฟกัส2ระยะตรงนี้จะเป็นโฟกัส1ก็ด้านละ c นะคะ ขึ้นบนลงล่างด้านละ c อ่ะแล้ว c อยู่ไหน ในสมการไม่มี c นะคะ มีแต่ a กับ b แต่เราต้องหาค่า c ได้ด้วยตัว e ค่ะ c เนื่องจากว่าจากรูปจะเห็นอยู่แล้วนะคะว่า a จะยาวที่สุดเลย ถูกไหมคะเพราะว่าเป็นแกน e แล้ว b ก็ยาวเหมือนกัน เนาะเอ๊ะแล้ว c ล่ะ c กับ b ก็ บอกไม่ได้นะคะว่าใครยาวกว่ากันเนาะแต่จากภาพเนี่ยส่วนใหญ่ b ก็จะยาวกว่าเนี่ยนะคะแต่ความสัมพันธ์คล้ายๆพีทาโกรัสนะคะคือ A คือด้านที่ยาวที่สุด นะคะ A ที่ยาวที่สุด นะจะเท่ากับอีกยกกำลังสองก่อนนะคะ A ยกกำลังสองที่ยาวที่สุดจะเท่ากับอีก2ตัวยกกำลังสองและบวกกันเหมือนพีทาโกรัสเลยค่ะดังนั้น A กำลังสองก็เท่ากับ B กำลังสองบวก C กำลังสองค่ะ นะคะเวลาจะเอาไปใช้ก็จำไปแค่นี้ก็พอ ว่า A เนี่ยยาวที่สุด ยกกำลังสองจะเท่ากับอีก2อันกำลังสองบวกกัน เนาะแล้วถ้าเขาให้อันใดอันหนึ่งมาเช่นในสมการให้ A ให้ B มา เพราะว่ามันเป็นตัวที่โชว์ในสมการอยู่แล้วถูกไหม ถามว่าหา C ได้ไหมก็ได้นะคะก็แทนค่าลงไปในนี้ เนาะแล้วก็ ย้ายข้างหา C อย่างเงี้ย นะคะ ประมาณนี้เนาะ โอเคมีอะไรอีกไหมในวงรีนะคะมีอันหนึ่งนะคะ เราเรียก ส่วนของเส้นตรงนะคะที่ลากจาก ตั้งฉาก ลากผ่านโฟกัสและตั้งฉากกับแกน E นะคะก็คืออันนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราเรียกเส้นนี้ว่า latus rectum นะคะแต่มันก็จะเขียนว่า latus rectum แหละ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะอ่านว่า latus rectum นะคะ แต่ก็อาจจะ มีคนอ่าน latus rectum แหละเนาะเพราะว่าไม่งั้นไม่เขียนแบบนี้เนาะ บางทีอาจจะชินตอนเด็กๆอาจจะเรียนมาแบบนี้นะคะ สมัยเรียน อ่ะเราเรียกเส้นนี้นะคะส่วนของเส้นตรงนี้ว่า latus ขออนุญาตอ่าน latus rectum นะคะ คืออันนี้ สะกดภาษาอังกฤษนี้นะคะ Latus rectum นะคะมันก็คือส่วนของเส้นตรงที่ มีความยาวนะคะเอาสูตรความยาวไปเนาะสูตรความยาว latus rectum ก็คือเท่านี้ค่ะ2คูณ b กำลัง2ส่วน e ค่ะ นะคะ a กับ b ก็ได้มาจากในสมการนะคะ ทั้งสองเส้นยาวเท่ากันนะคะ 2b กำลัง2ส่วน e ค่ะอันนี้ latus rectum อยู่ไหน เส้นนี้นะคะก็อยู่นี่ค่ะ ผ่านโฟกัสตั้งฉากกับแกน e ค่ะ เรียกว่า latus rectum นะคะ โอเคเนาะ อ่ะน่าจะได้แล้วมาลองทำดูค่ะ ข้อแรกนะคะให้หาอะไรบ้างเนาะมีจุดศูนย์กลางโฟกัสจุดยอดแล้วก็ latus rectum ของวงรีที่ให้มานะคะ เทียบสมการวงรีหน่อยไหม เดี๋ยวถ้าจำไม่ได้ ขออนุญาต copy ตรงนี้มาดีไหม มาแล้วค่ะ มาเทียบกันนะคะมี2แบบนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าตัวมากอยู่ใต้ใครเนาะอยู่ใต้ x เป็นวงรีแนวนอนอยู่ใต้ y เป็นวงรีแนวตั้ง นะคะอ่ะอันนี้ จะเห็นว่า x ลบ h เทียบกันเลยเนาะเป็น x ลบอะไรเอ่ย ไม่มีลบแปลว่าลบอะไรคะ ลบ0ค่ะแปลว่า h เป็น0ค่ะ ต่อไปเลยนะคะจุด hk นะคะ h เป็น0 k เป็นอะไรเอ่ย เหมือนกันไหม0เหมือนกัน นะคะ ต่อไปค่ะ a กำลังสอง a คือตัวมากถูกไหมคะ และตัวมากก็ตรงกันเลยอยู่ใต้ x นะคะดังนั้น a กำลังสองเป็น25จะได้ a เป็นเท่าไหร่คะ ถอดรากเนาะถอดรูทเหนือ5ค่ะ b ล่ะคะ b กำลังสองคือตัวที่น้อยกว่าได้9ถอด รากที่2ของ9เหนือ3ได้แล้วได้ a ได้ b แล้วค่ะหา c ให้หน่อย c เป็นยังไงคะ c ก็ต้องเกิดจาก ตะกี้พูดไปแล้วว่าตัวที่มากที่สุดก็คือแกน a คือ a กำลังสองเท่ากับอีก2ตัวกำลังสองบวกกันแบบนี้ ถูกไหมถ้าโจทย์อยากหา c กำลังสอง ก็คงต้องให้ c กำลังสองเนี่ยอยู่กับที่แหละแล้วย้าย b กำลังสองไปลบออกจาก a กำลังสอง นะคะดังนั้น c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองลบ b กำลังสองแบบนี้โอเคไหม นะคะ แทนค่าไปค่ะ a กำลังสองได้เท่าไหร่คะ คือตัวมากตัวนี้ใช่ไหม นี่เนาะ25ค่ะ b กำลังสองคือตัวที่น้อยกว่าก็คือ9ค่ะ ลบกันได้เท่าไหร่คะ16ถูกไหม เข้าแพทเทิร์น A B C ของพีทาโกรัสเป็น3 4 5ถูกไหมดังนั้น c กำลังหนึ่งก็คือต้องถอดรากที่2ของ16ใช่ไหมคะเอามานี้มาถอดรากเลยได้4 ใน C แล้วค่ะ A B C ได้หมดแล้ว5 3 C เป็น 4 วงรีนี้เป็นวงรีแนวอะไร ตัว A อยู่ใต้ x เป็นวงรีแนวนอนค่ะ เป็นวงรีแนวนอน นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวาดรูปนิดนึงเนาะ ช่วยในการ คิดนะคะ วงรีแนวนอนแบบนี้ จุดศูนย์กลางอยู่ที่อะไรนะคะ 0 0ไหม เอาเลยนะ จุดยอดไหม จุดยอดอยู่นี่เนาะ จุดยอดอยู่ที่จุดไหนคะ ขยับไปด้านละกี่หน่วย ด้านละ e ค่ะ คือ5หน่วยไหนลองขยับสิคะ e ขยับไปฝั่งขวา เวลาขยับค่าที่เปลี่ยนมันเป็นค่าในแนวแกน x ถูกไหมคะ ดังนั้นขยับมา5หน่วยก็คือ a มันเท่ากับ5ค่ะ ก็จะเปลี่ยนจาก x เป็น0เป็น x เป็น5ค่ะ แต่ระดับ y ไม่ได้มีการ เลื่อนขึ้นลง ถูกไหมคะ มันเลื่อนตามแนวนี้ ดังนั้น y เป็น0เหมือนเดิม จุดยอดเป็นจุด50ขวามือนะคะ จุดยอดเป็นอะไร ก็คือ -50 ถูกไหมคะ ขอให้หน่อยนะคะ อีกอะหน่อย-50นะคะ อันนี้จุด ยอดนะ จุดยอดนะคะ ต่อไปก็เป็นจุด อะไรที โฟกัสกับจุดปลายแกน โท เนาะ เอาโฟกัสก่อนดีไหมหรือว่าจุดปลายแกนโทก่อน จุดปลายแกนโทก่อนแล้วกันนะคะ เป็นไปตามค่า b ค่ะ ค่า b เป็น3แกนโทก็จะตั้งฉากกับแกน a ก็คือแนวนี้ค่ะ อันนี้แกน a อันสั้นกว่าแกนโทอันนี้โทนะคะ อันนี้ a โทก็ขยับขึ้นไป b หน่วยค่ะ ลงล่างก็ b หน่วยแบบนี้ b เป็น3ค่ะ b เป็น3ดังนั้นอันนี้ได้ x ไม่ขยับดังนั้น x เป็น0เหมือนเดิม แต่ y ขึ้นบน3หน่วย0 3ค่ะ อันนี้ x ก็เป็น0เหมือนเดิม แต่ y ลงล่าง3หน่วยก็เป็น0 -3นี่คือจุดปลายแกนโทนะคะ ต่อไปโฟกัส โฟกัสนี่ก็คือตัว c ถูกไหมเมื่อกี้ได้แล้ว c เป็น4นะคะ แล้วโฟกัสอยู่ในไหน โฟกัสอยู่บนแกน a แบบนี้ ดังนั้นขยับมาตรงนี้4หน่วยนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน4หน่วยก็จะได้โฟกัสค่ะ จะได้โฟกัส2อัน เอาเลยนะคะ อาจจะเป็นโฟกัส1กับโฟกัส2 x เป็นเท่าไหร่คะจาก0 0เลื่อนมา c ก็คือ4หน่วย นะคะก็จะเป็นอะไรอีก เลื่อนมาด้านซ้ายก็ลบ4 0เลื่อนไปด้านขวาเป็นอะไรคะ บวก4 0ถูกไหม ตรงนี้นะคะก็ ที่เราวาดรูปไว้เราก็เอามาตอบได้เนาะจุดศูนย์กลางคือจุด0 0จุดยอดคืออะไร จุดยอดก็สองด้านใช่ไหมคะ ลบ50กับ50ต่อไปโฟกัสคืออันไหน ก็ที่อยู่บนแกน A นะคะแล้วก็อยู่ใน วงรีเนี่ย40กับลบ40นะคะ หลักการเล็กตั้มล่ะคะ จำสูตรได้ไหม 2b กำลัง2ส่วน a นี้เนาะ 2b กำลัง2ส่วน a ค่ะ มาคำนวณกัน 2b กำลัง2แล้วส่วน a เขียนไว้รอเติมเนาะ b กำลัง2อยู่ไหนคะ b กำลัง2ก็คือตัวที่อยู่ใต้ x กับ y ที่เป็นตัวน้อยไงคะ ถูกไหมเพราะนี่มันคือ a กำลัง2เนาะดังนั้น b กำลัง2ได้9นั่นเอง ใช่ไหมคะส่วน a เป็นเท่าไหร่นะคะ a เป็น5ก็จะได้อย่างนี้นะคะ ถ้าตัดทอนไม่ได้ก็ตอบในรูปเศษส่วนนะคะอันนี้9คูณ2เป็น18ส่วนเป็น5ค่ะ นะคะ เดี๋ยวลองข้อนี้นะคะ ข้อนี้เปรียบเทียบแล้ว x ลบ h ใช่ไหม y ลบ k ใช่ไหม ตัวไหนตัว a กำลังสอง a กำลังสอง25หรือ144ตอบ ตัวนี้นี่คือ a กำลังสองตัวมาก แล้วนี่คือ b กำลังสองนะคะเอาเลยนะคะ จากโจทย์ศูนย์กลาง HK คืออะไรคะอะไรเอ่ย x ลบ h ได้ x ลบ1ดังนั้น h เป็น1ค่ะ y ลบ k เป็น y บวก6ค่ะ ดังนั้นถ้าเราจะเทียบกับ y ลบ k เราก็ต้องบอกว่ามันคือ y ลบอะไร ลบกับลบ6เห็นไหมคะ ลบชนลบเป็นบวกเนาะดังนั้นตัวเนี้ยค่ะ คือ k ต้องตอบลบ6นะคะ ต่อไป a กำลังสองคือตัวนี้ค่ะตัวมาก144ถอดรากเหลือ a กำลังหนึ่งก็คือ12 b กำลังสองคือตัวน้อย25 b ก็เลยเป็น5ถูกไหมคะ ต่อไปเราจะหา c ค่ะเหมือนเดิมเนาะ c กำลังสองก็ต้องเป็นตัวมากไปลบตัวน้อยอีกตัวก็คือ a กำลังสองคือตัวมากลบ b กำลังสอง นะคะแล้ว a กำลังสองคือเท่าไหร่ตัวมาก114ค่ะ ลบ b กำลังสองคือลบอะไร ลบ25ใช่ไหมคะ แล้วลบแล้วเหลือเท่าไหร่คะ ข้อนี้ โจทย์บกพร่องนิดนึงนะคะก็คือเลขไม่สวยเลยนะคะขออภัย ผิดพลาดทางเทคนิค ได้ c กำลังสองเป็น119แต่เราอยากได้แค่ c เราก็ต้องเอา119มาทำอะไรคะ ถอดรูทนะคะซึ่งแบบเห็นยังเห็นความไม่สวยไหม แต่ว่าก็ไม่ต้องไปแก้โจทย์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยปรับปรุง ปีต่อไปนะขออนุญาตโอเคได้ A B C หมดละ นะคะจากรูปสมการจะเห็นว่าเป็นวงรีแนวไหนคะ ตัวมากอยู่ใต้ y แปลว่าวงรีตามแนวแกน y ก็คือวงรีแนวตั้งแบบนี้นะคะ วงรีแนวตั้งแบบนี้ อาจจะพลอตจุดต่างๆลงในรูปนี้หรืออาจจะเอามาตอบเลยก็ได้นะคะ จุดศูนย์กลางคือจุดอะไร1กับลบ6นะคะ จุดยอดเลยเนาะ จุดยอดก็คือลากขึ้นไปกี่หน่วยคะ e ค่ะ e เป็น12ค่ะไปไกลเลยเนาะ จาก1ลบ6จุดยอดก็เป็นอะไร อะไรอีกคะ x ไม่ขยับขยับเลื่อนขึ้นดังนั้นขยับแต่ค่า y เนาะ ดังนั้น x เหมือนเดิมคือเลข1ส่วน y บวกเพิ่มขึ้นไป12หน่วยค่ะ จากลบ6เพิ่มไป12หน่วยกลายเป็นเท่าไหร่อีก6นะคะก็คือเหมือนเอาลบ6ไปบวก12นะ ได้6นะคะ แล้วลงล่าง12หน่วยเหมือนกันค่ะ ดังนั้น x 1เหมือนเดิมแต่ y ลงมาอีก12เป็นติดลบ18เลยค่ะมาไกลมาก ต่อไป ซ้ายขวาเป็น จุดอะไรคะจุดปลายแกนโทเนาะ จุดปลายแกนโทนะคะคืออันนี้อันนี้ได้อะไรบ้างคะค่า p ถูกไหม ค่า p มัน5หน่วย นะคะลากมาฝั่งซ้าย5หน่วยแสดงว่าตัวที่เปลี่ยนคือตัว x นะคะจาก1ลดลงมา5เหลือ ลบ4ค่ะ ลบ4 6ฝั่งขวาก็ไปกี่หน่วยเหมือนกัน b หน่วยเหมือนกันคือ5ค่ะ ก็เป็น อะไรคะ6กับ ลบ6ไหม ต่อไปโฟกัสค่ะ โฟกัสก็ต้องอยู่ข้างในเนาะ โฟกัสทำยังไงดี ก็ขยับขึ้นลง กี่หน่วยคะ c นะคะ แล้ว c เป็นเท่าไหร่เนาะ c ไม่สวยเลยค่ะ รูท119นะจากตรงนี้ขึ้นไปรูท119หน่วย ก็จะเป็นแบบ อีกตัวเลขไม่สวยนะคะ ก็จะเป็น x เนี่ยจะตรงเดิม แต่ y จะถูกเพิ่มขึ้นค่ะ นะคะดังนั้นพิกัดตรงนี้เป็น x เป็น 1 เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่า x มันตรงเดิมเนาะแต่ y เนี่ยจะเอา-6เนี่ยไปบวกอีกรูท119นะคะก็เป็น-6บวกด้วย รูท119ค่ะ โอเค อันนี้คือโฟกัสอันที่1โฟกัสอันที่2ก็เป็นประมาณนี้เหมือนกันค่ะ แต่เราไม่ได้บวกขึ้น เราต้องลดลงถูกไหมคะ โฟกัส2ก็จะเป็น x เป็น1เหมือนเดิม เป็น1เหมือนเดิมค่ะ นะคะแต่ y จะลดลงจาก-6เนี่ยเป็นรูท119แล้วเราก็เอามาตอบตรงนี้นะคะ ทั้งหมดได้หมดแล้วนะคะได้หมดแล้ว เอามาตอบเลย มาดูข้อนี้นะคะ วงรีที่มีจุดยอดอยู่ที่4 -7 กับ4 13นะคะแกนโทยาว16หน่วย วงรีมีจุดยอด4 -7 กับ4 13 4 -7 กับ4 13 1 2 3 4 -7อยู่ไหนอยู่ข้างล่างใช่ไหม ประมาณนี้43อยู่ไหนอู้อยู่ข้างบนนู่นแหละ ใช่ไหม43อยู่นี่ ถ้าจุดยอดมันอยู่ตรงนี้แสดงว่าวงรีแนวอะไรละ แนวตั้งเห็นไหมคะถ้าเราวาดรูปได้นะคะก็จะช่วยได้เยอะ นะคะจุดยอด4 -7 กับ4 13อันนี้ก็ต้องเป็น4 13อันนี้ก็ต้องเป็น4 -7 ข้างล่าง คำถามเกิด หาจุดศูนย์กลางได้ไหม น่าจะเป็นจุดอะไรระหว่างสองอันนี้ อยู่ตรงกลางถูกไหมคะเรียกว่าจุดกึ่งกลางค่ะ ระหว่างสองจุดที่เป็นจุดยอด นะคะจุดกึ่งกลางเราก็มีสูตรในการหาถูกไหมคือเอา x กับ x บวกกันหาร2 y กับ y บวกกันหาร2ใช่ไหมคะ ดังนั้นมาทำเลย วงรีนี้เป็นวงรีแนวอะไรแนวตั้ง ความยาวแกนเอกคือ 2a ยาวเท่าไหร่คะ จาก y ที่เป็น-7สมมติไปจนถึง0ก่อน ตรงนี้ y เป็น0 7หน่วยถูกไหม แล้วจาก0ไปถึง13ก็อีก13หน่วย รวมแล้วเท่าไหร่คะ20หน่วย เนาะดังนั้น 2a เป็น20 a ได้เท่าไหร่คะ ก็ต้องครึ่งหนึ่งเหลือ 10 ต่อไปแกนโทยาว 16 เอามาจากไหนโจทย์ให้ค่ะ แกนโทยาว 16 แปลว่าอะไรเท่ากับ16ค่ะ แกนโทมันยาว 2p ถูกไหม 2p ได้ 16 ดังนั้น b เป็น 8 จุดศูนย์กลางวงรีเกิดจาก จุดกึ่งกลางระหว่างจุดยอด ดังนั้นจุดศูนย์กลางวงรีก็จะต้องเป็น x บวก x หาร 2 นะคะ 4 เหมือนกันก็หารแล้วก็ได้ 4 ตรงกันเหมือนเดิมนี่แหละนะคะ ดังนั้นเป็น 4 บวก 4 หาร 2อีกอันหนึ่ง y บวก y หาร 2 ค่ะ 13 กับลบ 7 บวกกันหาร 2 นะคะ แล้วก็คำนวณ 4 นะคะ อันหลังนี่เป็น 6 หาร 2 นะคะ ได้ 3 ค่ะ ดังนั้นจุดศูนย์กลางอยู่ที่ 4 3 สมการวงรีได้แล้วค่ะ วงรีแนวตั้งตัว e หรือตัวมากอยู่ใต้ y ถูกไหมคะ เริ่มเขียนเลย x ลบ h คือ x ลบอะไร นี่เลย xk เนาะ x ลบ 4 ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วยวงรีแนวตั้ง อันนี้ต้องเป็น b กำลังสอง บวกกับ y ลบ k คือ y อะไรเอ่ย ลบ 3 นะคะ ทั้งหมดกำลังสองส่วน a กำลังสองได้แล้วค่ะ a คืออะไรเอ่ย 10 ค่ะ 10กำลังสอง 100 นะคะ เท่ากับอะไรคะ 1 นะคะ โอเค จบแล้วนะคะ วงรีค่ะ